ครับเริ่มออกจากหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวจะไปทำงานกัน เช้าเช้าคนในหมู่บ้านก็จะออกกำลังกายกัน เราถ้าไม่มีงานเราก็เดินออกกำลังกายเหมือนกัน หรือว่าถ้าไม่ได้ไปไล่เราก็จะเดินเล่นในหมู่บ้านนี้ ครับ แต่แต่มาก็ อยู่ที่นี่อาทิตย์หนึ่งก็สามวันสี่วัน แล้วก็ไปอยู่ที่ไร่ที่มวกเหล็กอีกสามวัน ก็แทบจะไม่มีเวลาละ ใกล้จะถึงทางออกหมู่บ้านละ ก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับสี่ร้อยกว่าหลังคาก็ถือว่าใหญ่ โอเคเจอไป ทางเข้าหน้าหมู่บ้านละ ไหว เกือบลืมหยิบสแกน หน้าหมู่บ้านก็เป็นถนนปัญญาอินทรา เป็นถนนส่วนบุคคลนะครับอันนี้เป็นซอยส่วนบุคคล เลี้ยวซ้ายก็จะไป ทางรามอินทรา เลี้ยวขวาก็จะไปทางซาฟารีเวิลด์ ในหมู่บ้านเรา สวย โอเคกันครับเดินทางต่อ เดินทางต่อไป เช้าเช้าไปทำงาน อากาศเย็นสบายอ่ะ วันนี้วันที่สิบห้า มกราคมสองห้าหกสี่ ซ้ายมือก็เป็น หมู่บ้านเสือเสล็กนี่ก็คือเพื่อนบ้านเราโครงการเดียวกัน ครับตรงไป อืม โอ้โหไฟแดงแรกเลยเรา ถ้าเราจะเลี้ยวขวาต้องเลี้ยวขวาไปทางถนน อ่าหทัยราษฎร์เลี้ยวซ้ายนี่ออกรามอินทรา คูบอน ข้างหน้าเรานี่ก็เป็น ซาฟารีเวิลด์สวนสัตว์นะครับ เด็กๆก็มาเที่ยวกันเยอะแต่ส่วนมากจะเป็นกรุ๊ปทัวร์จากเมืองจีนจากเมืองนอกมากกว่า ว่าคนไทยเราก็ไม่ค่อยได้ชอบเที่ยวแบบนี้กันเท่าไหร่ ครับโอเคถ่ายบรรยากาศกันสักพัก เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ถนนหนทางของกรุงเทพยามเช้านะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นรามอินทราไปปลายละจะมาต่อทาง สุวินทวงศ์มีนบุรี เพื่อจะไป แปดริ้วไปปากน้ำอะไรมาสนามสนามบินสุวรรณภูมิ ก็จะมาเส้นนี้กัน ครับ เช้ารถก็จะเยอะหน่อย โอเค ไปขับกันไปยาวๆครับดูกันยาวๆ ครับขับกันมาเรื่อยๆนี่ก็จะมาถึง สามแยกข้างหน้าเราก็ต้องเลี้ยวขวาไปทางถนนรามคำแหง ถ้าซ้ายมือก็จะไปหนองจอกถ้าเลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็จะเป็นหนองจอกไป อ่าอะไรนะแปดริ้วฉะเชิงเทรา ไฟแดงจอดรอ <coughs> ดูกันนะครับถนนหนทางในกรุงเทพยามเช้าสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่า เพื่อนๆที่ ไม่ได้อยู่กรุงเทพนานละอยากดูเส้นทางว่าไปยังไงอันนี้ผมจะไป วัดหลวงพ่อโตบางพลี จากที่ผมอยู่ก็ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งได้อะ ครับดูกันยาวๆติดไฟแดงอยู่ ไฟเขียวแล้ว เราเลี้ยวขวากันไป เลี้ยวขวาครับเพื่อเข้าถนนรามคำแหง ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกมีนบุรีครับ เป็นรามคำแหงตัดถนนสุวินทวงศ์ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีสถานีรถไฟฟ้ามาถึงละมีนบุรี อย่างนี้เลย อีกหน่อยก็สะดวกสบาย รู้สึกว่าเสร็จปีหกหกนะ ไม่แน่ใจว่ายังไงทีนึง อันนี้ก็จะเป็นถนนรามคำแหง ตรงไปก็จะเป็นย่านบางกะปิ มอราม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าถนนร่มเกล้าเพื่อไปลาดกระบัง ไปทางสวรรค์บินไอ้สนามบินสุวรรณภูมิ ช่วงนี้ก่อสร้างรถไฟฟ้าก็ ถนนก็นิดนึง มีทรุดมีโทรม ครับรถไฟฟ้าสถานีไฟฟ้ามีนบุรี เลี้ยวซ้ายกันข้างหน้า เพื่อไปลาดกระบัง เข้าเส้นร่มเกล้า ขับกันไปยาวๆขับชิวๆเลยแหละรถไม่ค่อยติด ขับรถในกรุงเทพน่าเบื่อก็คือเรื่องรถติดอะถ้ารถไม่ติดเงี้ยขับก็สบายครับ รถเยอะก็จริงแต่ก็ไหลได้ต่อเนื่อง อืม แถวๆนี้ก็เป็นย่านลาดกระบัง ซ้ายมือก็จะเป็น ลานบรรจุสินค้าครับ ไอ ซี ดี ส่งเอาสินค้ามาลงตู้เพื่อส่งออกทาง ท่าเรือแหลมฉบัง ช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละก็เงียบๆเพราะเป็นช่วงโควิด <coughs> คนก็ไม่ค่อยเดินทางกันเท่าไหร่ ผมเคยมาเส้นนี้เมื่อปีสักสองห้าสามแปดมาทำงานที่ ไอ ซี ดี ลาดกระบังเนี่ย แต่ก่อนยังเป็นสองเลนสวนกันอยู่เลย มาเนี่ยว่ายังเป็นป่ากันเยอะตอนนี้เจริญกันหมดแล้วถนนกลายเป็นสามเลนสี่เลนหมดแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นสะพาน ถนนมอเตอร์เวย์กรุงเทพ ตอนนี้น่าจะเป็นพัทยาแล้วนะ ตอนเมื่อปีสองห้าสามแปดที่ผมมาทำงานที่นี่สะพานข้างบนที่ว่า ไอ้ เลี้ยวจากขึ้นไปทางสนามบินสุวรรณภูมิยังก่อสร้างไม่เสร็จยังขาดอยู่ ก็มี จาพนมมาถ่ายหนังเรื่ององค์บากภาคแรกฉากที่ว่าใกล้จะจบแล้วอะที่ว่าสามล้อพระเอกจะตกทางด่วน ใครจำกันได้หรือเคยดูกันคือฉากที่สิบไอ้สามล้อตุ๊กๆอะวิ่งกันมาจากเมืองทองแล้วก็มาชนกันที่นี่ ตกน่าจะเป็นฉากจบอะ ขับสามล้อเครื่องมาหลายๆคันเลย เรื่ององค์บากภาคแรกนะ แต่ตอนนี้กลายเป็นทางด่วนวิ่งกันสบายหมดละ มีรถไฟฟ้า ที่วิ่งมาจากราชเทวีมาลงที่สุวรรณภูมิ อืม ตอนนี้เจริญขึ้นเยอะครับ ดูกันยาวๆครับ ตรงกันไป ครับนี่ สะพานข้างบนนะครับแต่ก่อนไม่มี เนี่ยไอ้กัดข้างบนนี่แหละที่ว่าจาพนมมาถ่าย โอเคเลี้ยวไปถนนกิ่งแก้วกัน ถ้าวิ่งในนี่ในกรุงเทพในเมืองใหญ่ๆเนี่ยถ้าวิ่งผิดเส้นนะ โอ้ใหญ่โพด หาที่วนกลับกันอีกยาว ถ้าไปสนามบินสุวรรณภูมิก็ตรงตรงไป แต่ผมจะเข้าไปถนนกิ่งแก้วก็ต้องชิดซ้ายหน่อย ใครจะไป เที่ยวเมืองนอกเดินทางไปต่างประเทศก็จะไปส่งสินค้าก็มาที่สุวรรณภูมิ โล่งดีแท้ ข้างๆซ้ายมือผมก็จะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิ เครื่องบินจอดเพียบอยู่แล้ว อืม ร้านอาหารนี่ใหญ่จริงๆนะแต่ว่าผมก็ไม่เคยเข้ากินสักที อลังการงานสร้างมาก สำหรับพวกจัดเลี้ยงจัดสัมมนางานแต่งพรีเวดดิ้งอะไรแล้วแต่ ใหญ่มาก เราเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นกิ่งแก้ว ดูกันยาวๆครับเดินทางกันต่อ ถนนหนทางในกรุงเทพ นี่จะสวยเหมือนวิวเส้นขึ้นเขาทามตามต่างจังหวัดหรือเปล่า ชื่อร้านอาหารเกาะลันตาสุวรรณภูมิใหญ่โต โอเคเราก็เดินทางกันต่อ ครับผมตรงไปยาวๆ ตรงไปก็จะไปบางบ่อไปสำโรงสมุทรปราการครับแต่เราจะมาแค่อำเภอบางพลี เพราะลูกค้าอยู่ที่บางพลี แถวแถวซอยวัดหลวงพ่อโต วัดหลวงพ่อโตก็คนก็มาเที่ยวมาไหว้มาเคารพบูชากันเยอะมากราบไหว้ท่านศักดิ์สิทธิ์ครับ นะครับข้างหน้า ตรงไปก็จะเป็นสมุทรปราการนะครับแต่ว่าของเรา เราจะเลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้า เลี้ยวซ้ายเข้าไป ป้ายวัดหลวงพ่อโต ซ้ายมือนี่ อบต.บางพลีใหญ่โตมโหฬาร ถ้ามันจะซอยเป็น เลนสวนกันไปสวนมา ขับกันต่อไปครับ นี่ก็จะถึงวัด หลวงพ่อโตละบางพลีแล้วครับ ครับวัดอยู่ข้างหน้า วัดใหญ่โตสวยงามครับศักดิ์สิทธิ์ครับหลวงพ่อโตวัดบางพลี ศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้เรามาทำงานก็จะผ่านไม่ได้ลงไปไหว้ ก็อธิษฐานอยู่เนี่ยครับ หลวงพ่อโตท่านอยู่นี่ ทั้งสองฝั่ง ครับ เดินทางกันต่อครับ ครับขับกันมาเรื่อยๆก็จะถึง บริษัทของลูกค้าแล้ว สองแถวนี้ไม่มีคนเลย เงียบเหงา เดี๋ยว ตรงไปข้างหน้าก็จะ ถึงบริษัทลูกค้าแล้วก็เดี๋ยว แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไงกลับมาถ่ายให้ดูต่อนะครับ